ดำเลยนะเนี่ยอุ้ยดูมือดำเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยคืนนี้เราจะถ้าเกิดเราอยากเป็นลูกเขย
เปิดไฟให้ผิว
ห้อง ไต้หวัน กูไปสิไปแต่ฮ่องกงเมื่อไหร่ เราอยากได้ผิวไต้หวันเราอยากเป็นลูกเขยลูกไผ่ไต้หวันดู
อ่า ลูกไข่ไต้หวัน นี่เลยอี้เย็นอี้
อ่ะอันนี้ฝั่งที่ทานะ
ฝั่งนี้คือทาแบรนด์โซนะครับโซสวีทนะครับผมกลิ่นนี้เลยสีฟ้า
บไรไหม
ไบรท์มาก
Shining Blue นะครับผม นี่กลิ่นตัวนี้จะมีความแบบสปอร์ตเป็นบูไซ่บูไซ่น้อยหอมมากหอมมาก
หอม
ผู้หญิงก็ชอบชอบไหม
หอมมาก
ชอบไหม
ชอบ
กินแบบ
โอ
ชอบกลิ่นอยู่
นี้
้ย
ชอบกลิ่นที่มันหอมอยู่
ติดนาน
ชอบไหมพะนะ
จังสีมันกระถามพ่อเป็นโอ้
โอ
ย้
ย ของเพลงไหนกับอะไรเนาะ
ชอบไหม
ชอบไหม
เอาอย่างงี้ปกติราคาเนี้ยหลอดเนี้ยเกือบ400นะ
390
เกือบ400นะ
ใช่
400
ตีไปเลย400วันนี้พี่เล็กจัดโปรโมชั่นให้
ไม่เอาอะไรเลย
แบบ เอาราคาแบบมาไต้หวันราคาเอาลูกค้าใหม่ราคาเอา FC แฟนคลับ ราคา FC แฟนคลับ ขออนุญาตปักตะกร้าแบบ
รถจะเร็วเหรอ
พี่เล็กให้กี่บาท
เล็กให้อยู่ที่ นี่ครับผมโซสวีท
เร็วๆ
ดู
จากราคาปกติ
ราคาครับดูราคา
จากราคาปกติ
อ่ะ
ฮะ
จากราคา400
โห
ขวดละ 400
ใครเห็นราคาไหนกดเลย
เลยเหรอ
ฮะ มีแค่50หลอดนะ
มีแค่ 50 หลอด
มีแค่ 50 หลอด
ใช่
โอ
เลยเหรอ
้
เฮ้ย
เฮ้ยโซสวีทครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
จากหมองก็กลายเป็นออร่า เท่าไหร่
ทุกคนกดได้เท่าไหร่กันครับ
เท่าไหร่แม่ แม่
เออ เออเออเออ
499นะแม่ อย่าบอกนะว่าลดราคาครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่
เหลือ 190
เกินครึ่งอ่ะ
หูมีคนได้110 บาท
ว้า 190
เอาไม่เด็กก็เดี๋ยวเงินบอนี่เราขาดทุนบอนี่
เกินครึ่งซื้อ2หลอดคุ้มมาก
อันนี้ก็ไปก้อมคนอันนี้ก็ไปก้อมคนในอันลดราคานานี่
เอา ใครจะหา tone up แบบที่สามารถใช้ได้ทุกเฉดสีผิวได้
มายืนมาเสนอหน้า
สวัสดีครับ
เออ
อันนี้มาจากฟินขับนะครับ อันนี้มาจากฟินขับนะครับ
นี่นะ
สงสาร
สงสารเด็กการ
สงสารกันหน่อยดิ
ดำๆด้วยนะครับ
ตอนนี้ใครกดได้กดเลย199
190 บาท
190 บาทเหรอ
190 บาท
แล้วหลอดใหญ่มากเธอ
โอ้
หลอดใหญ่มาก
อันนี้190 ตลอด
ลองทาดู
ผมใช้อันนี้ประจำอยู่แล้ว
ราคา 300
อาทาฝั่งเดียวนะแล้วก็มาทาบนะเอาฝั่งไหน
อันนี้190 บาทตลอดเหรอครับบอส
ปื้อ
เฉพาะวันนี้
ตลอดเหรอครับ
หลอดละ
ปื้อ
ปืด
ขาวว่ามันนี่
เออ
เออ
เออเออเออ
ดูฮะทุกคนนะ อันนี้
มัน แบงวะ
เอาแบงค์วะเอาแบงค์ไหมบ้าง อยากจะบอกว่าอันนี้ผมใช้อยู่ประจำอยู่แล้วฮะ บอกเลยว่าหอมนะ อันนี้หอมนะเหมือนเรามี
เหมือนอาบแล้วตอนนี้
เหมือนอาบแต่ผมสิบอกได้พี่น้องว่าตัวนี้บอกได้ว่า ใช้นะผมบอกเลยผิวจะชุ่มชื้น
เนี่ยผมก็ลองใช้สีชมพูนะไป
จากผิวแห้งๆฮะผิวชุ่มซื่นพี่น้อง ผิวชุ่มซื่นดีดูฮะเป็นประกายเลยพี่น้องเมืองครับคุณ
ทาเร็ว
กูอยากไปขายของเห็นดิ
ปื๊ดดู
มันอยู่ว่าจุ่มถึงได้เหรอ
เฮ้ย
มันหอมไหม
หอมอันนี้บอกเลยว่าหอม
หอมมากหอมฟุ้งเลย
ไม่จะค่อย
ใครที่แบบว่าที่ไม่ได้ใช้น้ำหอมเลยตัวนี้เรามีน้ำหอมไอ้กลิ่นแบบเหมือนน้ำหอมเลย
คือทำแบบนี้ไปทำไมอะ
ตอนนี้กลิ่นบิงซูคือหายหมดเลย
เออ
ได้กลิ่นอันนี้
โอ้หอมมาก
อุ้ยแขนใหญ่มาก
เดี๋ยวรอซึมนะครับผมรอซึม
รอซึม
ถ้าแมวแน่มันจะไปเร็วๆเออ
เราซึมซึมยังไง
ซึมยังไงหนึ่งสองสามซึมซึมซึม
ถ้าขึ้นไปนี่
ซึมยังไงหนึ่งสองสาม
ซึม
โอ
โอ้
คือไห้
ย
คือไห้
อันนี้ซึมเหรอ
ว่าดีมากเลยเนี่ย
ใครกดตะกร้าทันวันนี้ถือว่า องค์ปู่เมตตา ใครกดตะกร้าทันถือว่าองค์ปู่ที่เราไปไหว้เมตตาวันนี้เพราะเราไปขอองค์ปู่ว่าขายราคานี้ใครกดได้กดเลยไม่แค่50หลอด
ใช่ตอนนี้
50 หลอด
คนดู
เหลือแค่30ออเดอร์สุดท้าย
คน เฮ้ย
เอาละ30หลอด
โอ้โห
สุดท้าย
ไวมาก
เฮ้ย
กดซอยกันพี่น้องเอ้ย
กดแล้วอย่าลืมกดชำระด้วยนะครับ กดตะกร้าแล้ว
เอาให้ดูความแตกต่าง
ดูแท็ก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 
ดูโอ้โห
เฮ้ย
คนละสีเลยพี่น้องมึงเอาครับคนละสีเลยผมดูฮะดูฮะ
เฮ้ย ดูเอาจริงอันนี้
อันนี้จริงอันนี้พูดจริงเลยอันนี้ไม่ทาครับอันนี้ทาดู
ไม่ทานะอันนี้ทาแล้วนะ
คนละสีเลยดูฮะดูความแตกต่างฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
อืม
นิ่มมากอันนี้อุ้ยหยาบมากอุ้ยหยาบกระด้างมาก
หยาบกระด้างมากข้างซ้าย
อุ้ยลื่นปืนมาก อุ้ยสาดมากโอ้
หอมมาก
แขนใหญ่กว่าหน้าบอสอีกอะ
สีไหน แขนใหญ่กว่าหน้าอีก แต่ว่า FC ถามว่าสีไหนหอม จริงๆแล้วอ่ะ Lovely อ่ะมันก็เหมาะกับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงอยู่แล้วแต่ผมแนะนำว่าให้กดใช้2หลอดลองดูเอาอย่างละกลิ่นแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง20หลอดแล้วนะ
อ่า
เหลือไม่ถึง20หลอดแล้ว
เดี๋ยวขอหอมหน่อยได้ไหม
เอาหอมลองหอมดู
หอมแก้ม
โอ
เอา
อ๋อ้ โตเกียวมิวสิกกินชาย
โตเกียวมิวสิก
กินชายชายตลอดเลยทุกวันนี้
ฟินคลับ
สู้นี่ ค่ายออเดอร์ เอาน้องโฟมาทาลูก
ทาแล้วผมทาสีชมพูแล้วเดี๋ยวทาให้ดูอีกรอบนึงครับ
ฟังไหมลูก หนูเอาความแตกต่างนะลูก
คือผมดำต้องสองอัน
เอามาบีบเอาบีบขึ้นหันไง บีบขึ้นหันเลย
เดี๋ยวผมดีเองอะไรครับ
โอ้ เอาบีบขึ้นหัน
เอาทาให้เขาดูยืดแขนมาใกล้ๆลูก
อืม ขนาดเนี่ยพี่อาร์ตคือแบบต้องปิดกลิ่นแบบหอมเกิน
ไม่พี่ชอบอันนี้พี่ดมอยู่มือพี่อยู่
อ๋อ
เพราะว่าพี่ทายให้บอลไง
แต่ว่าบอลรู้ไหมว่าไอเสียเนี่ยโฟกใช้ประจำอยู่แล้วแล้วก็มีลูกค้าของโฟกอะสั่งไปด้วยแล้วก็ถูกใจ
ที่เธอได้เคล็ดลับ100ดื่มนี่คืออันนี้หรอ
เฮ้ย
อันใช่ก็ที่เขากอดเขาหอมอยู่ทุกวันก็เพราะอันนี้นะครับ
เออ
จริงดิ
จริง
เฮ้ย
ที่เธอขายดีอันดับหนึ่งก็ว่าอันนี้หรอ
ใช่อันนี้เลย หอมจริงหอมจริงครับแล้วก็มี
เคล็ดลับเด็กฟินคลับเผยแล้ว
ลูกค้าหลายๆคนก็สั่งไปนะครับผมก็ถูกใจไป
ถ้าเทพเป็นไรอ่ะอาจารย์
ฮะ
เขินน้องสแตม
อุ้ยหอมหอมมากครับหอมมาก
น้องแต่งงอนอยู่นะครับ
อืม
งอนอย่าง
เขินน้องสแตม ขายเก่งนะเต้าโพด
อืม
เต้าโพดคืออะไร
ข้าวโพดไม่รู้ครับเขาจะบอกว่าผมฟันเหลืองว่าเนี่ย
เต้าโฟ น่าจะพิมพ์ว่าโฟงหรือเปล่า
เต้าโฟกหรือเปล่าก็ ลืมหาง
ข้าวโพกข้าวโพก
ลืมหางฟอฟันไผ่ก็เลยเป็นเต้าโพด
เตาโฟไม่ใช่เตาโพด
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นไหมมันเด้งไหม
เด้งอยู่ครับ
199 บาทแต่ว่า
190
190 บาท
จริงเหรอ
ยิ่งเหรอ
ใช่
เก้า
ขายถูกจัง
ถูกจัง
มันจะรูป
โอ้คนละผิวคนละสีเลย
นะ
จะหอมจริง
รูปแล้วนี่
หอมหอม
ลูบแล้ว
อะไรคือรูปแล้ว
แต่ของพี่ใช้สีฟ้า
ลูบแล้ว
บอล
ผมว่าสีชมพู
มันจะ
พี่ใช้สีฟ้า
รูปนะพี่
ผมใช้สีชมพูอันนี้ประจำจริงจัง
เดี๋ยวดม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 
เนี่ย
หอมไหม
เนื้อมันบางเบา
เฮ้ยสีชมพูหอมมาก
ทาเร็วซึมเร็ว
เออแต่พี่
เออ
ใช้สี
ทาง่ายซึมเร็ว
ฟ้าประจำเลย ซึมเร็วจริง
ถ้าทาช้าจะซึมช้าใช่ไหม
ถ้าช้าช้าซึมช้า
ช้าช้า
ถ้าทาง่ายซึมเร็ว
ช้า
แล้วพู
เนื้อน้องเป็นจะเป็นเนื้อน้ำแบบเป็น feel แตกน้ำ
แตกน้ำแตกน้ำแตกออกด้านนอก
น้ำแตกตัวเป็นน้ำ
แตกตัวเป็นน้ำ
แตกตัวเป็นน้ำโอเค
บอสครับถ้าอยากให้มันซึมเข้าผิวเร็วบอสต้องทำอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่
เออเขามีเคล็ดลับไง
เออเสีย
พอมันแตกเป็นน้ำแล้วก็จะเป็นเสียงแบบนี้
งที่คุ้นเคยนะครับ
เสียงอะไรนะ
สแตม
โอ้พี่ว่าแล้ว
นี่นะครับดู
เออ
อย่าว่าน้อง
อย่าว่าเหอะ
นิ่มมากจับดู
เอ
เห็นไห้มล่ะนิ่มมาก
ย คือมอนดีอะ
หมอนมาก
มอนไหม
คือใครอยากผิวหมอนนะให้ทาน
ไม่เหนียวเหนือหนักด้วยนะบอส
<laughs> ภาษาเราอะไรวะ
ไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียว
บนเหนียว
ไม่เหนียวด้วยนะมันเหนียว
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ไม่เหนียว
นี่บางคนว่า
นี่ขนาดเมื่อกี้โบกไปเลยนะยังไม่เหนียวเลย
ทำไมบอสบิ๊กทำไมขาวจัง นี่แหละพี่น้อง
โบกไปเมื่อกี้ยังไม่เหนียวเลย
ใช่เคล็ดลับเลย
นี่แหละนอกจากฟิลเตอร์แล้วต้องมีตัวนี้ช่วยด้วย นอกจากจะมี
อย่าว่าอย่าพูดแบบนั้นโอ้ย
ฟิลต่อฟิลเตอร์ นี่นะครับใครอยากใช้199 บาทเหลือ190
มาเดี๋ยว test
390 เหลือ
คุ้มมาก
ให้ดู
109
390
ไม่ตอนแรก390เลยใช่ไหม
เหลือร้อย
ใช่
มา199แล้วมันเหลือ109มันเหลือ190อีกถูกมาก
บางคนกดได้150 บาทนะ
จริงดี
จริง
เขามีคูปองเนาะคูปองในกด
เขามี คนสมาชิกใหม่เขากดได้110 บาท
คนที่นั่งข้างๆสแตม ไม่มีนะคะ
ไม่มีนะคะ
ระวังคุณเป็นบ้าจริงนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนระวังเป็นบ้าจริง ใครกด
ว้าว
เอาลีโอลีโอมันเป็นคนขาวนะ
ลีโอเป็นคนขาว
ลีโอไหนรู้
ลีโอก็มีเคล็ดลับ
ลิลลี่มานี่ ตรงกลางมันคืออะไรอ๋อมันเป็นสองสีนะครับจริงๆแล้วมันเหมือนกันนะครับ
อันนี้
แต่ว่ามีหลอดเย็นกับไม่เย็น
ใช้อยู่ประจำ
ใช่เพราะลีโอพับ
ใช้อยู่ประจำเลย ปกติใช้ตัวไหนนะ
ปกติใช้สี
ลูกผมขึ้นยังไงลูกเบิ้งว่านี่
นี่
ดูให้ดูแขนน้องลีโอก่อนกับหน้าน้องอาร์ต นี่นะครับ โอ้ เนี่ยหน้าอาร์ตก็แบบว่า
ดีโออย่าสแตมจะงอน
มี feel แบบว่าเหมือนจะทางลูกรังนิดหน่อย
สากไหม ระหว่างหน้าพี่อาร์ต กับทางไปออฟฟิศโตเกียวหลังใหม่เป็นไงบ้างลูก
หัว
ผู้ใดรักหัว เรียบพูดซีเรีย
เอาขายลูกเอาขาย วันนี้มันใช้ดียังไงหนูลองทาเลยลูก
ของหนูนะครับหนูจะชอบใช้สีชมพูนะคะเพราะว่า มันเป็น tone up นะคะปรับสีผิวให้สว่างเลย นี่สว่างเลย
สว่างเลย
คือใช้ดีไง เห็นไหมล่ะทุกคนแล้วก็จะซึมไว้ด้วยนะครับ
ซึมหนึ่งสองสามซึมซึม
8 คนมาเล่นซึมมาที่หมดเลยทุกคน
รูป
คือซึมไวแล้วไม่เหนียวเหนียวด้วย
ทาหน้าได้ไหม อันนี้เป็น body lotion นะครับผม ทาได้แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่า สิวขึ้นเพราะว่ามันทาผิดประเภทนะครับซึ่งอันนี้คือบอกเลยว่าเหมาะกับสำหรับผิวกายถ้าทาผิวหน้าอาจจะแบบว่าเกิดขึ้นเม็ดสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ย
จะเนินหนักนิดนึง
ในพี่ขับไปแล้ว สองคนในพี่ขับคนที่สามมาขายดูซิ skill เขาเป็นยังไง อยากเห็น
บอสรู้ไหมครับบางทีผมออกไปข้างนอกไม่ทาโคโลนนะครับ เนี่ยจบ
เลย
อาดูซิ
แต่ว่า
อาไปทางไหน
ไม่ทาอย่างเดียว
เอานั่งลง
นั่ง
เอาได้
พ่อให้เขารำให้ฟังก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาไม่ใช่พี่เต้ยอภิสิทธิ์หรอ
โอ้ย
สวัสดีครับ
จากใครนี่ อ๋อ โอเค เป็นไงบ้างครับหลังจากที่แต่ว่าได้ลองใช้แล้ว
ลองใช้แล้วผมส่วนตัวผมชอบใช้สีฟ้านะครับ
เพราะอะไรอ่ะ
กลิ่นมันหอมสปอร์ตสปอร์ตแล้วเป็นคนไม่ชอบฉีดน้ำหอม ตัวนี้กลิ่นแบบติดทนนานมากเดินไปไหนคนก็บอกว่าหอมอยู่ร้านนะครับคนจะบอกว่าทำไมน้อง73ตัวหอมจัง
นี่ที่เป็นที่มาของที่แบบว่า
ใช่
top spender หรอ
แล้วก็ได้มากับ แบรนด์
แบรนด์โซ
ใช่ คนดู 2,400 คนนะครับ
บอกเอาขายดิ
ใครเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเป็น FC ร้านฟินคลับขอนแก่นหรือเป็น FC น้องวัด73 นะครับ ขอคนละ1ออเดอร์ได้ไหม จากปกตินะครับ ทางพี่เล็กแบรนด์โซนนะครับเขาขายอยู่ที่ 390 บาท อันนี้คือเป็นราคาโปรโมชั่นที่ลดสุดๆแล้ว แต่วันนี้พี่เล็กบอกว่า มาเป็นทริปเที่ยวกับน้องๆ แล้วก็ทีมโตเกียวมิวสิกลดไปเลยแบบไม่คิดอะไรเหลือหลอดละ 190 บาท
โอ้
ใช่
ก
ขายเก่งมากๆค่ะ กดตะกร้าแล้วกดชำระให้ด้วยนะ
เหมือนดาราเขานะ โอ้ย
เอาหน่อยใครสั่งแล้วเม้นมาหน่อยเร็ว
ร้อยสะดอก
ใช่ครับใครกดตะกร้าแล้วเม้นบอกหน่อยครับว่าได้ราคากันเท่าไหร่
ใช่ฮะ
นะครับ มี2กลิ่นนะครับ สีชมพูเป็นกลิ่นสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนชอบแบบกลิ่นหอมๆอ่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะครับนะส่วนผู้หญิงคนไหนชอบกลิ่นแบบสปอร์ตเท่ๆก็เอาหลอดสีฟ้าไปนะครับปกติ390 บาทวันนี้ลดเหลือ190 บาท ใครที่เป็น account ใหม่หรือมีส่วนลดอาจจะได้110 บาท120 บาท150 บาทอันนี้ก็ได้ไปในราคานั้นเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆก่อนที่
ถูกลงไปอีกถูกลงไปอีก
อนาคตเราจะ repackage ใหม่
เร็ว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 ๆนี้ใช่ไหม
ใช่นะครับ
เอาตอนนี้20หลอดได้ไหม
ใครที่ กดได้เลยครับ
มาส่งได้อยู่ไทเปไหมพะนะ ไม่ได้เอามาด้วย
ไป ใช่ไม่ได้มาด้วยนะครับ
ไม่ได้มาด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ผิวแห้งนะครับผิวแห้งแนะนำให้เอาไปทาอาบน้ำเสร็จทาเลยนะครับ
เร็ว ในการเร็ว
ตื่นเช้ามาตัวก็ยังหอมอยู่เพราะว่าติดทน 4-6 ชั่วโมง
ว้าว
แต่ข้างหลังพี่เล็กบอกว่าไม่ได้เขียนว่ามีกันแดดแต่จริงๆแล้วมีกันแดดนะครับอาจจะไม่ได้ถึง SPF 50 นะครับแต่ก็กันแดดได้นะครับนะ
แต่กันอยู่
แนะนำให้เอาไปทานะครับปรับผิวขาวกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกผิวเนียนผิวไบรท์ใครอยากเป็นผิวเหมือนลูกคุณหนูสาวไต้หวันบ่าวไต้หวันกดไปคนละ1หลอดนะครับ บอสขายของหน่อยดิ
ไม่อยากให้น้องๆแบบอยากให้แบบฟินคลับและโตเกียวแบบหัดขายบ้าง ให้เขาได้แบบเรียนรู้ในการขาย
อ๋อ โอเคผมเพิ่งขายของครั้งแรกนะครับ
ฝากด้วยน้องใหม่เนาะ
ฝากด้วยนะครับขอคนละ1ออเดอร์ได้ไหม
เอาอ้อนเร็วๆอ้อนแม่แม่พี่ๆเร็ว
อ้อนแม่อ้อนแม่
อ้อนหน่อย
อ้อน
นะครับช่วยผมกดหน่อยนะครับคนละ1ออเดอร์นะเพราะว่าแบบ3คนที่ได้มานะครับเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ ขายสินค้าแบรนด์โซเก่งนะครับผมก็เพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับขอให้ทุกคนอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ตบมือหน่อยให้มันมีเสียงเฮฮาหน่อย
นี่ไงเขากำลังบอกเขาจิ้มอยู่
ตัวแพ้ไอ้ลูกค้าเขาตื่นสู
กดตะกร้ากดแล้วอย่าลืมกดชำระนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าจบไลฟ์ไปถ้ายังไม่ชำระนะครับราคาจะเด้งเป็นราคาเต็มที่390 บาทหรือใครกดวันนี้จ่ายตอนนี้ได้ในราคา190 บาทคุ้มมากๆ
ใครกดในไลน์นี้บอกเลยได้ราคานี้เลยผมบอกเลยฮะ
อ่า
190 บาทพี่น้อง
เขาบอกว่าบอกเอื่อยเอื่อยครับก่อนจะหิซื้อพนัก30คนเดียว
เอื้อยครับ 2,400 คนนะครับผมขอคนละ1ออเดอร์ได้บ่
ได้บ่ครับ
ได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ครับ
ซอยผมแน่ซอยผมแน่
ซอยนี่ครับผม
ชัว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 
ช่วย
ตะกร้าฮอตแล้ว
โอ้ยโทษได้ที่ได้ที่เป็นการแล้ว
ขายเก่งแท้บักลาซอยบักลาเนี่ยได้บ่ครับ
แต่ผมบอกเลยว่าหลอดนี้ใช้ได้นานนะ
ใช้ได้นาน
ปกติผมใช้หลอดนี้บอกเลยว่าผมใช้แบบ คือคนมันเราขับรถอะเราใช้ตลอดเลย
100 ml นะในราคา
เธอขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ขับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้บอกเลยกันแดดด้วยนะตัวนี้ช่วยดีด้วยช่วยเรื่องกันแดด
190 บาท คุ้มมาก ติดทนกี่ชั่วโมงคะ 4-6 ชั่วโมงครับ
ใช่ฮะ
ตามจริงมันเยอะกว่า6ชั่วโมง บอกไปจะสิหาว่าผมตัวล่องกดไปใส่เบอร์คนละหนึ่งหลอดเด้อ
ท้าพิสูจน์ท้าพิสูจน์ถ้าไม่เชื่อ
ท้าพิสูจน์ครับ
ท้าพิสูจน์
หอมทั้งสองนะครับสีชมพูกับสีฟ้า
ผู้หญิงกับผู้ชายใช้ได้ไหม
ใช่ครับ
อ่า
คือตัวเราหอมเลยอ่ะบอกเลยหอมแน่นอน
รอครับครูบาว
กลิ่นหอม
ว้าว โอเค
กดแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
อ่า
มีคนหล่อเนาะวันนี้เนาะ
แล้วทำไมเงียบกัน
น้องกล้องขายลูกกล้องบักลา
อ้าวมาแล้วอ่ะช่วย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 
ไม่ชอบกลิ่นหวานแนะนำเป็นสีไหนแนะนำเป็นสีฟ้าเลยครับกลิ่นแบบสปอร์ตสปอร์ตนะ
กลิ่นชายชายยิงบู
สีฟ้าจะสปอร์ตมากเลย
เป็นกลิ่นชายยิงบู So Sweet Tone Up Body Lotion อันนี้เป็นสีชายยิงบูนะครับซึ่งมันจะเป็นกลิ่นเหมือนแบบว่า สะอาดสะอาด
So fresh
ออกไปทางแบบ
สดชื่น
เหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนคิดว่ามันเป็นแบบ BB แล้วก็ทาแล้วผิววอกผิวลอยนะครับแต่อันนี้มันเป็นบำรุงนะครับมันจะปรับเป็น tone up ปรับผิวขาวสว่างขึ้นมาในหนึ่งระดับมันจะทำให้ผิวเนียนผิว bright ผิวออร่าเคล็ดลับผิวดาราผิวคนจีนผิวคนไต้หวันจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ
ผิวสุขภาพ้ดีแน่นอน อันนี้ผมทาไปนิดเดียวซึมไวมากที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆเนี่ย
โอ้โหสีเปลี่ยนเลยดูดิ โอ้โห
เกิดใหม่เลยนะครับผิวลูกคุณหนูสุดๆหอมไหมหอมมากครับ
ถ้าพูดเรื่องหอมผมบอกเลยหอม
ขาวเลย
หอมเลย
เวลาศอกเราด้านศอกเราสากเงี้ยเราก็ทาได้
ไม่มีตะกร้ามีนะครับ
เอามีตะกร้านี่กดให้
ตะกร้าอยู่ซ้ายมือนะครับมีอยู่นะครับ
มี
เอาปักให้นี่ปักให้
มันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มัน
เออ
ขึ้น
ขึ้นแล้ว
ปักใหม่เอาเหรอปักใหม่ดิ
เอ้า
เอาใหม่
มันต้องปักใหม่เพราะไม่เลยว่าจะปักใหม่แล้วฮะ
มืออาชีพมาก
มืออาชีพ
เอานางมาก็ดู
เอาไม่ใช่เป็น
ดีข้างหลังกลับข้างหลังนางก็ เยี่ยไปดีฟินครับนั่นนะ
สวัสดีฮะทุกคนครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ ตีลูกค้ามาดิ
สวัสดีนะครับผม ผู้ใดว่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
บ้านผู้ใดพันมีโลชั่นแบรนด์โซ่นะครับลองเอาไปใส่เมืองผมบอกเลยว่าดีแห้งพี่น้องมี2สูตรครับสูตรนี้นะครับเป็นแบบว่าตัวนี้ครับสำหรับผู้ที่แบบว่า อยากได้แบบกินแบบ fresh สปอร์ตเนี่ยผมบอกได้ตัวนี้ดีแห้งลองรับไปเมืองตัวนี้จากราคาปกติ390ครับตอนนี้จัดโปรอยู่ราคา190 บาทพี่น้องลองเอาไปเมืองครับแต่ขันผู้ใด ผู้หญิงใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีตัวนี้ผมบอกเลยทั้งคู่เลยฮะตัวนี้ดีมากนะฮะ
ปกติพี่ใช้ตัวไหน
ปกติพี่ใช้ตัวนี้
ผมใช้ตัวนี้แล้วก็การที่ผมไปทำงานฟินคลับทุกวันนะผมก็ใช้ตัวนี้ทุกวันเลย
ใช่ แม่นะ
แล้วก็ลูกค้าก็ให้ผมตอบรับมาดีครับจนลูกค้าได้เอาไปสั่งไปลองใช้เองนะครับประมาณ 4-5 คนแล้วนะ
ใช่ฮะ
อันนี้ที่ผมขายได้นะของแบรนด์โซสวีทนะครับผมแล้วก็ที่ผมแนะนำลูกค้าส่วนใหญ่นะครับผมก็จะชอบสีชมพูผมก็จะแนะนำสีชมพูไปนะครับเพราะว่าคนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ชอบไม่เหมือนกัน
อย่างพี่ชอบสีฟ้าอย่างผมชอบสีชมพูไงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปใช้ได้ดูนะครับ
พี่ชอบสีฟ้า ใช่ฮะ
ที่แบบพวกผมพูดมา แบบพวกพี่อาจจะยังไม่เชื่อนะครับว่ามันดียังไงอะไรยังไงแต่ว่าก็อยากให้เปิดโอกาสเอาไปลองใช้ดูครับ
ใช่ แต่สิบอกกันอย่างหนึ่งคือ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตอนกลางวัน ตอนก่อนนอนเราก็ทาแบบว่าบำรุงเป็นแบบบำรุงก่อนได้ใช่มันเป็นครีมบำรุงฮะ
อ่าใช่ ใช่เพราะมันเป็นครีมบำรุงได้ไงเนี่ยผิวก็อย่างใสเนียนนุ่มดูอิ่มน้ำนี่
สั่งแล้วจ้าของฮะ ใช่ครับ
ครบจบในทีเดียว
แล้วอย่างคือผมบอกเลยว่าเอาง่ายเรา ไม่ได้พูดอะไรนะคือใครที่แบบว่ารู้สึกว่า เวลาเรานอนอ่ะอยู่ใกล้ๆคนที่ตัวเองแบบ มันก็จะทำให้แบบว่า
เออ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 แบบแบบเออจังสันนะเออเออ
จังสั้นนะ อ่ะมันก็เด้งกันนะ
เออ
โอ้ยเนาะละเอียดกับเราจริง ไรหัน
มัน
ไรหัน
ก็สี ผมบอกเลยนะครับผม
เออแบบ
สั่งแล้วค่าผมครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
เออขอบมากครับขอบมากครับผม
โอ้ไลน์ออเดอร์แล้วผมขอมึงเรียกคุณอ่ะ เท่าไรแล้ว
ตัวนี้
นี่แหละ กดตรงไหนอะ
แล้วกดคือปัดไปทางซ้ายก็ถึง
โอ้ เออ
โอเคครับ
แล้วนี่ นี่รายได้
โอ
เออ้
ประเด็นคือบอกแห้งประเด็นนะพอดีอยู่นี่เขาไปบอกแห้ง
แมนแมนครับแมน
ขันร่องไหลอยู่ไทยมึงเนี่ย พูดน่ะดังฮอดหน้าปากซอยดังฮอดกลางหมู่บ้าน
เอาไปลองใช้ดูนะครับ
เอาไปลองใช้ดูแล้วผมบอกว่า คือถ้าไปลองผมว่าไปสองสูตรลองดูเพราะเราจะได้รู้ว่าเราชอบ
อ่า
มีห้องน้ำไหม
กลิ่นไหน
ถูก
นะฮะชอบกลิ่นไหน
คือแต่ละสูตรก็หอมคนละแบบกัน
มื่นสิ
ใช่ฮะ
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
มื่นติโอเค
เราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเราอาจจะชอบกลิ่นนี้ก็ได้แต่ใครจะรู้ว่าอย่างโฟกอ่ะผู้ชายเนาะถ้าผู้ชายจริงๆเราอาจจะใช้ตัวนี้แต่พอใช้ไปแล้วกลายว่าชอบตัวนี้นะฮะผู้หญิงเหมือนกันอาจจะชอบตัวนี้แต่พอเอาซื้อไปสองตัวกลายว่าชอบตัวนี้ฮะ
อ่า อืม อ่า มีเพราะว่าผมก็เห็นลูกค้าผมเป็นผู้หญิงเหมือนกันซื้อไปสองอย่างนะครับแต่ว่าตอนที่ผม
ใช่ฮะ
test มันคือมัน 490นะราคาแพงกว่านี้นะอันนี้คือราคาถูกอยู่นะ
แมน แพงกว่านี้อีก อันนี้ราคาถูกแล้วเราจะโปรเหมือนกว่านี้ด้วย
แล้วทีนี้เขาก็กลับมาสั่งเป็นตัวสีนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันไง
แมนครับ ใช่ฮะ
มันอาจจะหอมคนละแบบกันอะไรอย่างนี้เอาไปลองใช้ได้
ใช่
แล้วถ้าเกิดทาก่อนนอนแบบจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ครับ ก็
นั่นแหละมันก็
อาซิบเทเหรอ
สมบัติเองเหมือนกัน
เออแบบปึ้งปังนะ
ใช่
แบบปึ้งปังเลย
อ่ะ
แล้วขวดนี้
วันนี้
อ่ะขวดนี้หนึ่ง
หลอดจากหลอดละเกือบ 400
ใช่ฮะ
อ่า
วันนี้เหลือเท่าไหร่
190 บาทฮะหนึ่งขวดฮะ
หนึ่งหลอด
ครับ
หนึ่งหลอด
หนึ่งหลอด
ขวด
หนึ่งหลอด
ขวดยังไง
190 บาทนะครับผมเป็นโปร
มันอยากกินขวดมันอยากกินขวดแล้ว
โมชั่นพิเศษเฉพาะโปรนี้ใช่ไหมครับ
เฉพาะไลฟ์นี้เฉพาะไลฟ์นี้
ใจไปแล้ว
เฉพาะไลฟ์นี้นะทุกคนเฉพาะไลฟ์นี้นะครับถูกมาก
เฉพาะอะไรนี้นะฮะเฉพาะอะไรนี้นะ คนดู <coughs> คนเมือง 2,200 พี่น้องผู้ใดที่เป็นแฟนคลับอันผู้ใหญ่บ้านอันฟินแลนด์นะพี่น้องเอ้ยนะครับล่องกดไปล่องใส่มึง
ๆเออ โอ้ โหไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะครับทุกคนใครอยากลองผมแนะนำเลยให้ลองไลฟ์นี้ถ้ามาไลฟ์หน้าอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วครับเพราะราคานี้คือถูกมากๆแล้วตั้งแต่ผมขายมาอันนี้ถูกสุดละ
ใช่อ่ะ ถูกต้องฮะ ถูกมาก ซ้ำกินเข่าวสองมือเอา
แมน แบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
แม่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพราะปกตินี่กินเข่าวซุมื้อนี้เนาะจานละเท่าไหร่เอาซุมื้อนี้กินพิเศษ70-80
เออ
บาทแล้ว
เออ
กินซื้อ
เออซื้อเลขเมื่อไรก็ดีอีก
แม่นซื้อนั่นหลายเบิดหลายกว่านี้นะครับ
อืม
ลองไปใช้ดูพี่100 ml นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้นะพี่แบบอย่างต่ำเลยนะเอาที่การใช้นะเพราะว่าผมเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ถูก
ผมใช้เนี่ยอย่างต่ำเลยนะฟังดีๆนะพี่1 เดือนน่ะขั้นต่ำนะผมใช้หลอดเนี้ย ผมใช้นะ1 เดือนนะเชื่อไหมเชื่อไหม
เชื่อ
ใช่ต้องเชื่อดิว่าเราขายนะ
ใช่
เสื้อบอลเสื้อบอลนั่นแหละ
ไอ้เสื้อบอลถ้าผมทาขี้ตะแลนี่พี่จะหอม
เสื้อแล้ว
มันหอมไหม
หอม
มันหอมถ้าผมขายขี้ตะแลพี่จะหอมไหม
ถ้าพี่บอกว่าไม่หอมเดี๋ยวเรา
รักแร้พี่ตะแล
รักแร้
พี่รู้ว่าเองจะให้พี่
ตะแลพี่
อยากให้พี่ดมใช่ไหมแต่ว่าพี่มันหอมหอมพี่เชื่อแล้วพี่เชื่อ มันหอมแล้วหอมโอ้กลิ่นมาถึงนี่เลย
ยัง
ผมแม่นกินอัน
พวกนี้ผมเสียเซล ผมเสียเซลเลยนะทุกคน
ผมให้ ไม่ต้องเลือกอะไรยากครับเอาไป2หลอดครับผมบอกเลยไปลองดูนะ2สูตรนี่
นี่ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือการที่ครีมตัวนี้มันปรับผิวขาวเพิ่มหนึ่งระดับเพราะว่าบางตัวจะปรับ2ปรับ3อันนี้ปรับเพิ่มหนึ่งระดับมันทำให้ไม่เทา
ใช่
อย่างคนผิวแบบผิวเข้มอะไรเงี้ยถ้าทาตัวที่แบบมันขาวขึ้นเยอะมันจะกลายเป็นผิวเทาอ่ะ
ถูกต้องฮะ
แต่ตัวนี้มันปรับแบบมันต่างกันไม่เยอะบางจุดเราทาไม่ทั่วมันก็จะกลายเป็นแบบ
เขาเรียกว่า